สวัสดีครับมื้อนี้หนูมาทุบกระปุกออมสินหยอดมาหลายเดือนแล้วบ่รู้ว่าสิได้เท่าใด ครั้งที่แรกก็ไปซื้อสกูตเตอร์มาทุบกันครับ
อันนี้หยอดใหม่แม่นบ่เนี่ย
ครับ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พ่อทุบ ออกไป โน่หยอดทุกมื้อบ่เนี่ย
หยอดทุกมื้อ
เออออกละ
โอ้
เทลงดู
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่
โอ
โอ้
้ โอ้ มีแบงค์ร้อยน้ำตัวเนี่ยโน่
ครับ
ป๊าดมีกี่ร้อยเนี่ยมีกี่ร้อยเนี่ย
โอ้โห
ป๊าด งวดที่แล้วโน่ได้จะ
เหรียญ10
แพันหรอ
งวดที่แล้วได้5,000
ว้ายทำไมใหญ่จังใส่กระปุกอะ กระปุกซื้อมา50 บาทหรือ20 บาทเนี่ย
30 บาท
30 บาท ป๊า
นับ
ดได้บักหลาย ได้บักหลายเลยโน่ หยอดมือละจักบาท
มื้อละ20 30
ป๊าด
น้องโน่เป็นคนมัก หยอด
เว้
ออมสิน
ยได้หลายคักแต่ว่าเอานับนับสิได้เท่าใด
เป็นคนมักสะสมเหรียญ
เอามีดออกแน่นะมีด ทุบกระปุกออมสินนะ
โอ้แบงค์ร้อยคือว่าหลายแบงค์อยู่คือมีแบงค์เดียว
เอาแม่บอกว่าหยอดอยู่
ป๊าดกองบักใหญ่เด้อว่ะ
นะ
มีฮอดเหรียญสองหลึงว่าเหรียญสองหลึงก็หยอดติหำ
ครับ
หยอดมัดแล้วจะเป็นเงิน แล้วอันนี้มันร่วมกันไว้นะ
เดี๋ยวๆนับดูได้หลายบ่ โน่มาอยู่กับแม่ได้จักเดือนเดือนหนึ่งสิ หยอดทุกมื้อเลยติ
เหรียญอันนี้คือหลายจ้ะ
ฮะหำ
ฮะ
หยอดทุกมื้อเลยติ
มันโอ้เหรียญ10หลายเลย
ป๊า ดได้เยอะมาก ป๊าดเวลาเก็บออมจั่งซี้ไปตลอดเด้อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเด้อ เอาไปซื้อรถมาแต่งให้แม่เด้อ
ครับ
สิได้รถมาแต่ง แท้ล่ะท่านผู้ชม
เป็นมัดแต่งมัดทัวร์
เอาไปซื้อมัดแตงให้หน่อยนะรถมัดแตง เอ๊ะทุบกระปุกออมสินเราไปซื้อรถมัดแตงให้แม่เด้อ ค่ะป๊าด ได้หลายจุนเนี่ย เออมานับกันค่ะนับกัน วางไว้ก่อน นับเป็นกองเป็นกองก่อนได้เท่า
แลกเหรียญบาท
นี่ เหรียญนี่ยังอยู่อันนี้เหรียญเก่า เหรียญเก่าไหมเก็บไว้ไหม
หืม เหรียญยังอ่ะ
เหรียญเก่า
มันขุด
โอ้เหรียญบาทเก่า
ได้มา
เหรียญเก่า
นี่นี่นี่ มีเหรียญคูดบ้างแม่ดูดิ
เหรียญบาท
เหรียญเก่า
เหรียญบาทไง
เหรียญเก่า
เหรียญบาทปีพ.ศ.ใดเนี่ย2525ตัวไหน โอ้ยเกิดรุ่นแม่ตัวไหน
เกิดรุ่นแม่2 ปี
อืม
40 ปี49 ปี
อืม
1 2 4 6 8 9 10 200
เท่าไหร่เนาะ
200
2,200แล้วอยู่ใน 2,200ละ
นี่ก็ 200
2,400อ่ะให้ถึง3,000เจ้
มีกระเป๋าแม่ใบหนึ่ง
<laughs> เวอร์อีกแล้วเอาไว้ซื้อแนวกินแน่ เศรษฐกิจทางบ่ดี
7 8 9
ทางบ่มีเงินซื้อแนวกิน
ผมสิเอาไปใส่ใส่บัด บ่มีถุง
ก็ใส่หมดนี่แล้วเอาไปให้เขาโลดบอกว่า2,000
โอ้ต้องได้นับคือเก่าเด้
เต้คือว่าเขาเทซั่น
เราต้องเฮ็ด มันก็ต้องเฮ็ดเป็นเหรียญไผเหรียญมันไปเด้
อ๋อถุงอยู่โรงงานมีอยู่ ก็ลงไปซื้อถุงติอยู่ หำ อยู่ร้านนั่นน่ะ ซื้อถุงติหำซื้อยางมานำ ลงไปซื้อถุง ไปซื้อถุงบ่ล่ะซื้อถุงมาใส่บ่ล่ะ
พ่อเอามา
ก็ต้องได้ไปซื้อแล้วเพราะว่าเอาไปเลย
เอาตกไปเลย
นี่ขาดจักเหรียญ
ครบแล้ว
เอานับใหม่สิ
ครบ
ครบบ่
100
ร้อยเท่าไหร่
120 140 106 160 170 170
ได้เท่าใดกองเนี่ย
180
ของโน่กองนี่เท่าใด
180
อันนี้ 200
เอามาใส่อีก อันนี้180อันนี้400
เอาพ่อเลี้ยงเลย
อันนี้200แม่นบ่หนูเนี่ย
นะ
200เป็น400เป็น580
2,500
2,580เอา2,600เอาให้จะให้20 บาท เป็น2,600ก็เงินเก่าอีก
เงินเก่าอะไร
แปดไป
เอาแม่บอกว่าแม่สิเอาพ่อสิ
ก็แม่จะให้หนูซื้อรถให้ได้ไง
เอา เนี่ย
6,500 6,500เนาะ หก
ก็อีกสอง
เจ็ดแปด
แปด
เก้าพอดี
เก้า
9,000
ก็สิ
ซื้อรถให้หน่อยนะ
ใหญ่ค่อยไปถอนเอาเทื่อเดียว
ซื้อรถให้แม่หน่อยนะ แม่ไม่มีรถแม่อยากได้รถความฝันของแม่ แม่บ่มีรถ โอเควะ
ครับ
ดีใจปะเนี่ย
ดีใจ
2,600ถ้วน 2,600 บาทถ้วน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย